สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆก็ กลับมาแล้วครับผมมารีวิวรถไถให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ห่างหายไปหลายวันครับ เนื่องจากแอดยุ่งกับส่งอุปกรณ์นะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ของร้านมณีแทรกเตอร์ครับ ก็จะเห็นว่าแอดไปทั่วประเทศนะครับผม ก็โอเคครับผมวันนี้มีรถไถดีๆ มานำเสนอครับ ต้องใช้คำว่าดีๆเลยครับ เพราะว่าความซื่อสัตย์นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นคุณลักษณะที่ดีครับของการที่เราจะค้าขายยาวๆนะครับ ใช่ครับรถคันนี้ถือว่าผ่านเลยนะครับผม เอาเป็นว่า เครื่องยนต์กับเกียร์นะครับแอดรับประกันให้6 เดือนนะครับรถคันนี้เงียบนะครับ เกียร์ไม่มีหอนเลยครับ ไม่มีต้องใช้คำว่าไม่มีหอนเลยครับ ผมเงียบกิ๊บเลยรถคันนี้ครับ เครื่องนี่ดีจัดเลยครับ ผมก็ที่ร้านเปลี่ยนทำให้ก็มียางหน้าครับทำยางหน้าใหม่ แล้วก็ ลูกปืนกันรุนของเกียร์นะครับ ถ้ารถคันไหนที่เข้าเกียร์แล้ว รู้สึกว่าเกียร์มันเหมือนจะไม่ค่อยล็อกอะครับ เดี๋ยวแอดทำให้ดู มันเป็นลูกปืนกันรุนนะครับ เนี่ยครับที่มันดังกึกๆอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่ค่อยล็อกอะแสดงว่า ลูกปืนกันรุน มันสึกครับ ต้องเปลี่ยนนะครับลูกปืน10 มิลครับ มี ตัวหนึ่งครับอยู่ ใน ห้องเกียร์ต้องถอดทั้งคันนะครับ ถึงจะเอาออกได้ โอเคครับผมก็จะมารีวิวโดยรอบๆนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากได้รถ ไปใช้งานนะครับคันนี้มือใหม่ขับได้เลยนะครับ ถ้าคันไหน แอดบอกว่ามือใหม่ใช้งานได้เลยก็แสดงว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผม ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คู่ใหม่เป็นยาง8-16นะครับผมเป็นยางแท้นะครับ ไม่ใช่ยางหล่อดอกเนาะใคร ที่มาที่ร้านแอด ว่าเป็นยางหล่อดอกอันนี้ก็เข้าใจใหม่นะครับ อันนี้สั่ง ของ NDR นะครับ ยี่ห้อ NDR ครับ น่าจะ made in เกาหลีนะครับ ยางนี้ก็แพงอยู่ครับ เปลี่ยนให้คู่หนึ่งนะครับผม รถก็ได้ความแห้งๆเดิมๆนะครับ จะพาเดินดูรอบๆนะ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ตัดแล้วเพราะว่า แอดเปลี่ยนลูกปืนกันรุนของเกียร์ให้ครับ มันเกียร์มันจะแน่นๆอย่างนี้ครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยครับ เหมือนรถใหม่เลย เป็นที่กันรุนนะครับข้างใน ยางหลังก็ให้อยู่ประมาณ 50-60% นะครับผมอ๋ออันนี้ พิเศษเลยคือมีเวทถ่วงล้อมาให้นะครับ แจ๋วเลยครับเวทถ่วงล้อของแท้นะครับผม นี่มันจะโค้งโค้งตามขอบกระทะเลยครับเห็นไหมครับ เวทถ่วงล้อมาให้ครับ ก็เป็นพิเศษครับ แถมไปเลย ท้ายก็ได้ความแห้งๆเดิมๆนะครับผม นี่โซ่ข้างก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมโซ่ข้าง แขนปรับระดับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ท้ายก็ได้ความแห้งเดิมนะครับ ดูเอาครับไม่รั่วไม่ซึมครับมีพ่วงสลักลากมาด้วยครับผานให้แอดให้เป็นผาน226 Heavy นะครับผม เป็นของ kubota เดิมๆเก่าเก็บนะครับอันนี้ตั้งผานไว้เรียบร้อย พรุ่งนี้จะไปลองไถให้ชมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรอบๆก่อน ไฟหน้าครับเอ้ยขอโทษนะครับไฟเลี้ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟเลี้ยวสองข้างแถม อันนี้ล้อข้างนี้ก็อยู่ยางก็อยู่ 50-60% นะครับผม เวทถ่วงล้อจาก น่าจะมาจากร้านนะครับ กระทะสีเดิมนะครับสวยมากครับกระทะ นี่คือสีเดิมนะครับ รถคันนี้ไม่ได้ทำสีแล้วนะครับผมไม่ได้เก็บสีอะไรเลย ท่อนเป็นคราบ เนี่ยฮะคราบน้ำคราบที่ล้างเมื่อกี้ครับอาจจะล้างไม่ดีเนาะ ก็น้ำมันนะครับผม สายน้ำมันยางหน้าเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยครับ ยางหน้า 100% ครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับคู่หนึ่ง ใบมีดดันดินของตราช้างนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวแอดดัดให้ใหม่นะครับมันจะเนี่ยครับฝากระโปรงมันจะ ยุ่มๆหน่อย เปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่แล้วนะครับผมไฟหน้าเดิมมันแตกมา โอเคก็เดี๋ยวเปิด อันนี้ไว้ให้ มันจะเครื่องกัน เมื่อกี้ล้างเสร็จก็ลองวิ่งดูแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยโอ้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับเนี่ยของ Panasonic นะครับ เครื่องก็แห้งๆเดิมๆนะครับ แอดเช็คแล้วก็ถือว่าผ่านเลยนะครับเครื่อง โอเคมา หยิบครับ ชั่วโมงครับชั่วโมง ดูได้อยู่นะครับประมาณ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ มันดังเพราะอันนี้นะครับเนี่ยครับฝากระโปรงมัน ครับ ดังเพราะว่าฝากระโปรงนะครับ เนี่ยฮะหายละ กำลังอัดดีมากครับ เป็นที่ฝากระโปรงนะ เครื่องถือว่าโอเคเลยนะผม โอเคครับผมก็แอดก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรีวิวตอนไถให้ชมนะครับ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับผมรถคันนี้ เปิดราคาให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านอยู่ที่ 175,000 ครับ 175,000 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม เป็นรถตีเทิร์นของ kubota นะครับ ได้อุปกรณ์คือใบมีดหน้าผานหลังแล้วก็ตัวเวทถ่วงล้อนะครับผมได้ครบเลย นี่มาเย็นๆหน่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูตอนที่รถทำงานกันนะครับ แอดจะลองทำงานสัก 3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะลองไถแล้วลองดันให้ดู โอเคครับ วันนี้มาแค่นี้ สวัสดีครับ